รถเก๋ง BMW รุ่นใหม่เปิดเผยแล้ว อัปเกรดกระจังหน้าแบบ Series-3 การเปลี่ยนชุดตกแต่งภายในของ X1 รุ่นเดียวกัน ล่าสุดค่ะได้รับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ซีรีส์หนึ่งใหม่ของ BMW โดยคาดว่าจะเปิดตัวครั้งแรกในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อย่างเร็วที่สุด และคาดว่าจะวางจำหน่ายก่อนสิ้นปีนี้ และถือได้ว่าเป็นรุ่นปรับโฉมครั้งใหญ่มีรายงานว่าชื่อรหัสภายในได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็น เอฟ เจ็ดสิบ และคู่แข่งหลักในระดับเดียวกันได้แก่ Mercedes-Benz A-Class Audi เอ สาม เป็นต้น ดังที่เห็นได้จากภาพ render ภายนอกที่ปล่อยออกมาว่าส่วนหัวของรุ่นซีรีส์หนึ่งใหม่ของ BMW ถูกแทนที่ด้วยกระจังหน้ารูปคู่ไตแบบใหม่ ซึ่งการออกแบบรูปทรงยังคล้ายกับรุ่นซีรีส์สามของ BMW และอัปเกรดชุดไฟหน้าเลดรุ่นใหม่อีกด้วยส่วนท้ายของรถใช้รูปแบบท่อไอเสียแบบทางออกเดียวแบบทวิภาคีและแบบท่อไอเสียแบบทวิภาคีและชุดไฟท้ายเลดสไตล์ใหม่อาจมีให้ที่ด้านบนส่วนการตกแต่งภายในของรถใหม่ก็ติดมาพร้อมหน้าจอโค้งในตัวขนาด สิบ ยี่สิบห้า นิ้ว สิบจุดเจ็ด นิ้ว และอัปเกรดเป็นระบบปฏิบัติการในเร็วเก้า ซึ่งจะยังคงสอดคล้องกับรุ่น X1 อย่างมากในแง่ของกำลังซีรีส์หนึ่งใหม่ของ BMW คาดว่าจะยังคงติดตั้งเครื่องยนต์กำลังสูง หนึ่ง ห้า ที สอง ศูนย์ ที และ สอง ศูนย์ ที ระบบส่งกำลังจับคู่กับกระปุกเกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด สปีด และบางรุ่นก็จะปรับให้เข้ากับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อได้ด้วยในขณะเดียวกันรถใหม่จะเปิดตัวในรูปแบบ Plug-in Hybrid ด้วยกำลังรวมสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ และระยะการเดินทางสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรตามรายงานของสื่อต่างประเทศระบุว่ารถรุ่นใหม่นี้ยังจะเปิดตัวรุ่น M Series อีกครั้งเพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกสรรและพร้อมระบบส่งกำลังที่ทรงพลังยิ่งขึ้น